สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องพาร์กินสันกับประเทศไทยค่ะ กับศาสตราจารย์นายแพทย์รุ่งโรจน์พิทยาศิริค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคพาร์กินสันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะคุยเรื่องพาร์กินสันกับประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
ค่ะคำถามแรกนะคะในปัจจุบันค่ะ สถานการณ์ของโรคพาร์กินสันเป็นอย่างไรคะ
ครับสำหรับประเทศไทยเรานี่ถือว่าโรคพาร์กินสันสถานการณ์ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับส่วนหนึ่งเกิดจากในเรื่องของจำนวนผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นนะครับหรือปัจจัยเสี่ยงต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพันธุกรรมหรือสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นยาฆ่าแมลงยาปราบศัตรูพืชนะครับ
ค่ะ
เราเรามีการสถานมีการประมาณการนะครับโดยองค์การอนามัยโลกเนี่ยคาดการณ์ว่าจำนวนผู้ป่วยพาร์กินสันในประเทศไทยเราเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นถึง สองจุดห้า เท่าในอีกประมาณ ยี่สิบห้า ปีข้างหน้านั่นถือว่าเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงเลยต้องเตรียมพร้อมที่จะรับมือในเรื่องของการดูแลรักษาผู้ป่วยกลุ่มนี้มากๆนะครับ
ค่ะ แล้วคุณหมอค่ะ มีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรคะ
ครับวิธีแก้ไขปัญหาเนี่ยคงไม่ใช่เป็นการที่ให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญรอที่คลินิกหรือที่โรงพยาบาลรอให้ผู้ป่วยเข้ามาเพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นนะส่วนใหญ่จะสายเกินไปเพราะผู้ป่วยมักจะมาเมื่ออาการค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
อืมค่ะ
ในปัจจุบันสิ่งที่เราจะทำนะครับที่เป็นโครงการวิจัยและโครงการนำร่องของสภากาชาดไทยด้วยส่วนหนึ่งคือเราจะใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีนี่แหละ
อืมค่ะ
เราจะใช้แอปพลิเคชันนะครับที่อยู่บนโทรศัพท์หรืออยู่บนแท็บเล็ตเนี่ยนะครับของแต่ละคนนะครับที่ดาวน์โหลดลงมาหรืออะไรต่างๆตรงนี้ประเมินในเรื่องของการเคลื่อนไหวของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาการสั่นในเรื่องของการเดินหรือลักษณะของการพูดเสียงต่างๆข้อมูลต่างๆเหล่านี้ในปัจจุบันสามารถใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการช่วยวินิจฉัยความเสี่ยงของการเกิดโรคพาร์กินสันได้มันจะช่วยมากๆเลยไม่ต้องใช้แพทย์เป็นจำนวนมากนะครับสามารถประเมินคนได้จำนวนมากในทีเดียวนะครับแล้วเราใช้ปัญญาประดิษฐ์แล้วแพทย์มาช่วย
ยายพาหลานไปซื้อขนมที่ตลาด
confirm อีกทีอันนี้จะเป็นเทค
อ๋อ
เป็นเป็นเป็นทางออกอันหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถวินิจฉัยผู้ป่วยได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ได้ในกลุ่มระยะแรกซึ่งซึ่งการรักษาจะง่ายกว่า
อ๋อค่ะ แล้วโครงการคัดกรองนี้อะค่ะ มีประโยชน์อย่างไรบ้างคะ
ครับอันนี้เป็นโครงการที่นำร่องของทางสภากาชาดไทยเลยนะครับร่วมกับศูนย์พาร์กินสันนะครับที่เราจะประเมินความเสี่ยงโดยใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีนี่แหละเราจะลงไปเป็นพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศนะครับและเราก็จะมีแอปพลิเคชันให้ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดได้นะครับใส่ในสมาร์ทโฟนของท่านที่ท่านสามารถประเมินได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นโครงการที่ที่ที่
อืมค่ะ
พัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยคนไทยเรานะครับก็อยากจะขอความร่วมมือในเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมประเมินนะครับ การเคลื่อนไหวนะครับความเสี่ยงของท่านนะครับอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปเราแนะนำว่า ควรจะประเมินนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ไม่เจ็บตัวไม่ต้องถูกเจาะเลือดอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับอันนี้สิ่งหนึ่งที่หมออยากจะชวนอีกอันหนึ่งก็อยากจะเชิญชวนให้ ช่วยกันร่วมกันนะครับคนไทยเราช่วยกันเสมอนะครับโครงการนี้ก็ยินดีถ้าท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนโครงการเพื่อในเรื่องของการบริจาคเป็นทุนหรือว่าเป็นสิ่งของนะครับตามรายละเอียดที่อยู่ในหน้าจอเพื่อเรานำไปให้ผู้ป่วยนะครับหรือผู้ที่มีความเสี่ยงเวลาเราไปตามจังหวัดต่างๆนะครับก็ก็จะมีประโยชน์มากๆเลยงั้นหมอก็ถือโอกาสเชิญชวนนี้นะครับเป็นเป็นโครงการดีๆนะครับช่วงปีใหม่ช่วงก่อนปีใหม่นะครับ หรือว่าตลอดทั้งปีในปีหน้านะครับเราเรามาทำความ ดีกันช่วยเอ่อเอ่อเรื่องของสาธารณสุขในประเทศไทยและโรคพาร์กินสันก็เป็นโรคเรื้อรังนะครับถ้าเราสามารถที่จะวินิจฉัยได้เร็วเนี่ยดีกับผู้ป่วยแน่นอนแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือดีกับประเทศเราโดยรวมนะครับมีคนที่สุขภาพดีเพิ่มขึ้นนะครับขอบคุณครับ
อืมค่ะเป็นแอปที่มีประโยชน์และน่าสนใจมากเลยนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะที่มาให้ความรู้แล้วก็
ครับ
ทุกคนสามารถร่วมร่วมทำบุญกับที่คุณหมอแจ้งมาได้เลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ